สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวหทัยรัตน์ อุตสาหกุล รหัสนักศึกษา 6411021600017 Sec A เลขที่ 1 จะมาอธิบายข้อ 19 กไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเมธาพร กินรักษ์ รหัส 6411021610084 ค่ะ เลขที่ 8 ได้รับมอบหมายพูดข้อ 20 ข้อย่อยคือขอไข่ค่ะ
ดิฉันนางสาวภรดา ปังสอน รหัส 6411021610114 เลขที่ 11 เซกเอ อธิบายข้อ 20 กไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์ตะวัน โทรพันธ์ รหัสนักศึกษา 6411021610181 เลขที่ 18 ค่ะ จะพูดข้อที่ 20 ข้อย่อยคอควายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรัชญามนวังมี รหัส 6411021610190 เลขที่ 19 ได้รับหน้าที่มอบหมายให้มาพูดคณิตศาสตร์ในข้อ 19 ขอไข่ค่ะ
ทำข้อ 19 กไก่นะคะ จากโจทย์สมบัติ ที่ให้มาสมมุติว่า พศ 2552 ประเทศมีจำนวนประชากร 65 ล้านคน และมีอัตราการเติบโตเท่ากับ 2% ต่อปี ถามว่าในปี 2553 ประเทศไทยมีจำนวนประชากรเท่าใด แล้วก็เราก็จะมาแทนค่าจากสูตร n วงเล็บ t เท่ากับ n 0วงเล็บ 1 บวก r วงเล็บทั้งหมดกำลัง t นะคะ n 0แทนค่าเท่ากับ 65 65 มาจากไหน 65 มาจากปริมาณ ประชากรในปี 2552 ก็ r เท่ากับ 2% 2% มาจากการเติบโต อัตราการเติบโตต่อปีเท่ากับ 2% ซึ่งเราต้องมาแปลงให้มันเป็นเท่ากับ2ส่วน100 แล้วก็ t คือ เราจะหาปี 2553 โดยอิงจากปี 2552 มันก็จะห่างกัน 1 ปี แล้วก็เราจะมาแทนค่าในสูตร n วงเล็บ t เท่ากับ n 0เท่ากับ 65 1 บวก r เท่ากับ2ส่วน100กำลัง t เท่ากับ 1 65 วงเล็บ 2ตัด1 2ตัด50เป็น1บวก1ส่วน50วงเล็บปิดกำลัง 1 65วงเล็บ มันต้องบวกกันทำเศษส่วนให้เท่ากันก็50ส่วน50บวก1ส่วน50ไม่ต้องยกกำลังแล้วค่ะมันไม่มีค่า65เป็น51ส่วน50วงเล็บ แล้วก็ตัดกัน50เป็น50 5เป็น13จะได้เท่ากับ13คูณ51ส่วนด้วย10จะได้ถ้าเป็นคูณกัน ได้663ส่วน10หารกันก็จะได้ 6.3 หน่วยข้างหลังมันเป็นเท่ากับล้านคน หรือเขียนเท่ากับ 6630000 คนค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มทำกันในข้อ 19 ขอไข่กันนะคะ จากโจทย์คือประเทศไทยจะมีจำนวนประชากรเป็น 78 ล้านคนในปีพ.ศ.ใด กำหนดให้ลอน 1.2 เท่ากับ 0.18 และลอน 1.02 เท่ากับ 0.2 นะคะ จากสูตรนะคะ ก็คือ nt เท่ากับ n0 วงเล็บ 1 บวก r กำลัง t นะคะ nt เราจะให้เป็น 78 ค่ะ ส่วน n0 เท่ากับ 65 r นะคะ ก็จะเป็น 2% หรือ 0.02 ค่ะ เราเอาทั้งหมดนี้ไปใส่ในโจทย์กันเลยค่ะ ในที่นี้นะคะก็จะเป็น 78 nt ก็คือ 78 เท่ากับ 60 เท่ากับ 65 วงเล็บ 1 1 บวก 0.02 ทั้งหมดกำลัง t ค่ะ เราย้าย 65 นะคะ ไปหารตัว 78 ค่ะ ต่อมาเราก็จะได้เราตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือใช้แม่ 13 นะคะ ตัดก็จะเป็น6ส่วน5ค่ะแล้วอันนี้บวกกันก็จะได้ 1.02 ทั้งหมดกำลัง t ค่ะ ต่อมาเราจะเทคลอนนะคะ โดยใช้ใส่ลอนทั้งสองข้างค่ะ ลอน6ส่วน5นะคะ เท่ากับ t ลอน 1.02 t ในที่นี้คือเราตบตัว t เราตบตัว t มา นี่ค่ะ ตบ t มาด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็น t ลอน 1.02 นะคะ เราทำเป็นทศนิยมอย่างต่ำก็คือลอน 1.2 ค่ะ เท่ากับ t จากโจทย์ให้มาแล้วลอน 1.02 เท่ากับ 0.02 ค่ะ เราก็ใส่ลงมาเลยค่ะ ต่อมาลอน 1.2 นะคะ จากโจทย์ให้ก็คือลอน 1.2 เท่ากับ 0.18 ค่ะ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็เท่ากับ t 0.02 นะคะ เอา 0.02 นะคะ เอาไปหารค่ะ ย้ายมาหารจะเท่ากับ t แล้วตัดกัน t ก็จะเท่ากับ 9 ค่ะ ก็คือประชากรมีจำนวน 78 ล้านคนในปีพศใดนับตั้งแต่พศเริ่มต้นก็คือ 2552 นะคะ ตัว t นี้เราจะบวกเพิ่มไปอีก 9 ปีค่ะ ก็จะเป็น 2561 ข้อนี้ตอบคือประเทศไทยจะมีจำนวนประชากรเป็น 78 ล้านคนในปีพศ 2561 นะคะ ค่ะ จบแล้วค่ะ
ข้อ 20 กไก่จงหาความเร็วของวัตถุณเวลา 1 วินาที v ก็คือความเร็วของวัตถุ t คือเวลา จากนั้นเริ่มทำการดิฟ จากโจทย์ลบ t กำลังสองบวก 10t บวก 5 จะได้เป็นเอา 2 มาไว้ข้างหน้า t เลขยกกำลังลบ 1 ตัด t ตัวที่ 2 ออก จะได้เป็นลบ 2t บวก 10 บวก 0 v ที่ 1 วินาทีได้เท่ากับลบ2คูณ1บวก 10 เท่ากับลบ2บวก 10 ได้เท่ากับ 8 เซนติเมตรต่อวินาที
จากโจทย์นะคะ a คือความเร่ง จากนั้นดิฟจากข้อแรกจะได้ลบ 2t บวก 0 จากนั้น a จะได้ลบ 2t ค่ะ
ค่ะ จากโจทย์นะคะ ข้อคอควายก็คือ โจทย์ถามว่าระยะทางที่ลูกบอลจะลอยขึ้นไปสูงสุด คือระยะทางเท่าไหร่นะคะ ก็คือ v จะต้องเท่ากับ 0 เพราะว่าเป็นระยะทางที่ลูกบอลลอยขึ้นไปสูงสุด แล้วก็เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะได้ t เท่ากับ 5 แล้วก็นำ t เท่ากับ 5 เนี่ยมาแทนในระยะทางค่ะ แล้วก็จะได้เท่ากับ 30 เมตร